อยู่ดีมีแฮง อยู่แดงมีฮีเบิดสู่ผู้สู่คน สำบายดี เกิดอาการนอนไม่หลับอีกแล้วนะคะ สิมาเฮ็ดอิหยัง เอ้า นั่น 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 อย่าพากันดื้อเด้ เด็กน้อยมื้อนี้ ขณะนี้เป็นเวลา บ่เห็น ตี 4 นาฬิกา ตี 4 ว่าซั่น โอ้ ตี 4 นาฬิกาว่าซั่นว่า โอ้ย ตี 4 ครึ่งพี่น้อง สิมาเฮ็ดอิหยัง ไปยืมสูตรเพิ่นจากช่องอันช่องหนึ่งมา สิมาเฮ็ดแนวฆ่าเพลี้ย ฆ่าเพลี้ย พี่น้องเอ้ย บ่ได้เบิ่ง บ่ได้ดูแลสวน เพลี้ยลงอิหยังวะ ใบเหลืองหงิกงอเบิด ไปยืมสูตรมาจากช่องช่องหนึ่งพี่น้อง เพิ่นเฮ็ด เพิ่นมีวิธีเฮ็ดกำจัด มีวิธีอันนี้นะ นี่ก็สิมีบักพริกนี่ เห็นบ่บุล่ะ เฮ้ย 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 ดื้อพี่น้อง ดื้อ นางพยายามมุดฝ้าออกไปข้างนอก นี่ สามเสือนั่น นั่น นั่น ฮอดไสแล้วว่าหั่นข้อยน่ะ โอ้ย บักพริก หอมแดงพี่น้อง ความแม่นเพิ่นมีสูตรบอกอยู่ดอก แต่ว่าข้อยออกมามั่วจักหน่อย <laughs> ข้อยมามั่ว ข้อยมามั่ว ข้อยตำบัดนี้ เพิ่นบอกนะ เพิ่นบอกนะ เฮ็ดตามสูตรที่เพิ่นบอกนะ เอ้า โอ้ยเนาะ โอ้ย แมงวันแหม ลืมเกลือพี่น้อง ใส่เกลือนำ เอ้า เสียละ โอ้ย ก็ซ่างมันดอก โอ้ย แมงวันนี่ก็ได้ ตื่นเช้าคือกันเนาะ บอกว่าให้แช่น้ำไว้ก่อน เดี๋ยวค่อยมากรองเอา ตายบาดนี้ บ่เพลี้ยกับบักพริกเด้อ <laughs> บ่เพลี้ยกับบักพริกตาย ใบเหลืองหงิกงอเขาเบิดพี่น้องเอ้ย สะบัดสาก <laughs> เอาแช่ไว้นี่ก่อน แช่ไว้จักชั่วโมงหนึ่งบ่ ถ้าจำบ่ผิดเพิ่นบอกนะ เดี๋ยวเราจั่งมาเฮ็ดต่อ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งอันนี้ อันนี้คิดว่าเพิ่นน่าสิเบิดความเจริญเติบโตแล้วพี่น้อง เห็ดโคนน้อย เห็ดปวกนี่เพิ่นใหญ่มาก็แบบนี้จ้ะ เห็ดโคนน้อยที่ข้อยพาหมู่เจ้ามาเก็บดู๋ๆ บัดนี้ข้อยสิเฮ็ดหยังวะติ ข้อยสิเอาก้อนหัวเชื้อเพิ่นนี่ไปฝังไว้ในสวน ในสวนผัก ก็บ่รู้นะ เดาเอา คิดเอาเองอะนะ สิเอาก้อนหัวเชื้อเพิ่นนี่ไปฝังไว้ในสวน สิเอาถุงพลาสติกออก นี่ เอาถุงพลาสติกออก แกะเอาแต่ก้อนมันจั่งซี้ แต่ว่ามันก็มีดอกอยู่ดอกพี่น้อง มันหั้งดอกน้อยแล้ว มันบ่สมบูรณ์แล้ว นี่ สิลองแกะเอาไป ดอกน้อยแล้ว แล้วก็บ่ค่อยเกิดแล้ว มันพอกระเทินที่สิเก็บแกงหั้นนะ นี่ มันดอกน้อยๆ จั่งซี้ คิดเอาเองเด้อ อันนี้คิดเอาเอง บ่ได้มีผู้ใดบอก เอาไปฝังไว้ในสวน เพิ่นเกิดน้อยแล้วจ้ะ มันบ่เจริญเติบโตแล้ว มีดอกอยู่ดอก แต่ว่ามันหั้งน้อย กระเทิน แล้วแล้ว ไปหาคุมาใส่ก่อนบาดนี้ เดี๋ยวเฮาสิไปดำเนินการฝังไว้ในสวน ไป บาดนี้ ไปเข้าสวนกันบาดนี้ เข้ามาถึงในสวนแล้ว เดี๋ยวเด้อ หามุมก่อน บ่เกิดก็บ่เป็นหยังพี่น้อง ถือว่าเป็นฝุ่น ให้เป็นฝุ่นต้นไม้ เป็นฝุ่นผัก เพราะว่าอันก้อนเชื้อเห็ดเนี่ยเพิ่นก็เป็นในไอ้นี่ขี้เลื่อยเนาะ เป็นขี้เลื่อยนะคะ พุ้นนะ มีไส้เดือนด้วย ไส้เดือนดิ้นดองแดงดองแดง สับคอมันตายแล้ว สับคอมันตายแอกแลกเลยนะคะ อันนี้ข้อยคิดเองนะพี่น้องเอ้ย บ่ได้มีผู้ใดบอกข้อยดอก ใส่ลงไป นี่ แล้วเราก็ฝัง ฝังกลบลงไป ปล่อยไว้อย่างนี้แหละ เราก็ขุดหลุมต่อไป แงกมาทางนี้ แงกมาทางนี้ นี่โยนตุ๊บลงไป กบดิน ตอนนี้ตี 5 แล้วพี่น้อง ตี 5 แล้วนะคะ ได้ยินเสียงนกร้อง แซวแซว อุ้ย พี่น้อง เห็นบ่ ข้อยลองดึงบักถั่วดินเบิ่งแหน่นี่ มันเป็นหน่วยอยู่ตัวนี้ บักถั่วดินข้อยก็ได้ ข้อยว่าสิรื้อออกพี่น้อง เนี่ย มันทันได้ใหญ่เต็มที่เด้เนาะ เฮ็ดจั่งใด คือใหญ่แล้วบ่ บ่เคยปลูกบักถั่วดินจักเทื่อ แต่ว่าเม็ดมันอันนี้แล้วพี่น้อง มันตรงแล้ว คือสิแม่น บีเบิ่งกันนะ โอ้ย บ่ทันได้ใหญ่อยู่ ยังบ่ทันได้ใหญ่เต็มที่อยู่ โอ้ย ขอโทษที ถอนขึ้นมาแล้ว เบิ่งใบบักพริกพี่น้อง เบิ่งเข้าขั้นวิกฤตเลย เบิ่งหมู่เจ้าเบิ่ง ตั้งแต่ลุงตู่เพิ่นคลายล็อกมาแล้ว ข้อยบ่ค่อยได้เบิ่งฮั้วเบิ่งสวนข้อยพี่น้อง เบิ่ง เบิ่งแหน่ เป็นตารอดบ่ล่ะนี่พี่น้องนี่ คันเอาอันนั้นมา เอาอันนั้นมาฉีด มันก็สิเป็นตารอดให้ข้อยบ่ล่ะ ต้นนั้นแฮงเหลืองคักเลย ลามฮอดบักเขือเทศเด้พี่น้อง บักเขือเทศก็ลามไป หมาเห่าหยังน้อ นี่ต้นบักถั่วดิน ข้อยว่าข้อยสิรื้อออก ข้อยลองดึงว่ามันเป็นหัวอยู่ ก็ยังว่า ลามไปฮอดต้นมะเขือเทศเบิ่งแหน่ ใบหงิกเหลืองลงเบิด บักพริกข้อยกำลังงาม คันต้องเข้าสวน คันสิเข้าสวนก็ฟ้าวตื่นแต่เช้าเบิ่งพี่น้อง โอ้ย เบิ่งต้นนี่แหน่ เบิ่งแหน่ เฮ็ดจั่งใดนี่ สิรอดให้ข้อยบ่นี่พี่น้อง ถ้าสิเข้าสวนต้องฟ้าวตื่นแต่เช้า เพราะว่าหยังว่าติ โมงหนึ่งข้อยก็ออกไปร้านแล้วพี่น้อง จากโมงหนึ่งจนพู้นล่ะ จนดึก 6 โมง ทุ่มหนึ่งพู้นล่ะ ข้อยก็จั่งได้ปิดร้านเข้ามา ได้อยู่บ้านช่วงโควิดหว่างหนึ่งหั้นล่ะ ได้มาเบิ่งสวน โอ้ยเนาะ ตะลิโตนซาดเหลืองเออเฮออยู่ บ่เกิดก็บ่เป็นหยัง ถือซะว่า เอาขี้ฝุ่นมาบำรุง โอ้ย ซูนกล้อง กิ่งไปทางใดล่ะบัดนี้ โอ้ยเนาะ เบิ่งต้นอันนี้พี่น้อง ต้นโสมไทย ต้นโสมไทยที่จากช่องไอ้เนอข้ามทวีปเพิ่นให้ข้อยมานี่พี่น้อง นี่ข้อยปลูกลงดินกำลังแตกยอด กำลังแตกยอดงามเลยพี่น้อง ตอนแรกว่าสิเอาต้นถั่วดินออกจากเพิ่นหั้นนะ บัดนี้ถั่วดินยังบ่ทันได้เป็นเม็ดแก่อยู่ ก็เลยยังบ่ทันได้ออก กำลังงามเลยนี่พี่น้องเบิ่งแหน่ เห็นบ่ โอ้ แตกยอดขึ้นงามขนาด สมพอเพิ่นว่ามันปลูกขึ้นง่าย มันติดง่ายว่าซั่นว่า เนี่ย เอามาข้อยมาลงดิน เห็นบ่ แตกยอดขึ้นอย่างซึบลึบเลย โอ้ย เฮ้ย ขอบคุณพระเจ้า โอ้ย บ่แม่นขอบคุณ ขอบคุณคุณพระคุณเจ้า เบิดเด้ <laughs> แตงกำลังสิเลื้อย พอดีเลยให้เพิ่นเลื้อยขึ้นไปนำตาข่ายนี่ นี่ กำลังเลื้อย กำลังเลื้อย กำลังสิเป็นเครือ ฟ้าแจ้งแล้วสิเข้าไปหาค้างหม้อข้าวไว้เด้บัดนี้ จั่งสิมาสีดต้นบักพริกต่อ กรองเอากากออก ผสมน้ำบัดนี้ ผสมน้ำ 1 ลิตร กากนี่ก็สิเอาไปใส่เป็นขี้ฝุ่นในสวน ผสมน้ำเข้าไป เดี๋ยวเราก็มากรองอีกที บ่บักพริกกับเพลี้ยตาย <laughs> ถ้าได้ผลเพลี้ยตาย ถ้าบ่ได้ผลบักพริกตาย <laughs> เช้าแล้ว จะ 6 โมงแล้วพี่น้อง แต่ว่ามันแจ้งไวยามนี่ เอาเลยนะ นี่ แม่นเบิดพี่น้อง เขาเจ้าว่ามันไล่มดได้นำ แล้วก็ไปนะคะ โอ้โห ต้นนี้พี่น้องเอ้ย เจ้าเบิ่ง ไม่เหลือสภาพของความเป็นพริกอยู่เลย มันสิรอดให้ข้อยบ่ล่ะพี่น้องนี่ เจ้าว่า ฟังเสียงสีสเปรย์ไปนำ ฟังเสียงนกเขาไปนำ อิหยังล่ะ เสียงหยังดังโป๊ะบัดหนึ่ง โอ้ย ง่าไผ่หัก <laughs> ตื่นเบิดแล้วโลดเฮ้ย แต่เก่ามันสิมีกระรอกน้อยเต้นไปเต้นมาอยู่นี่ ไปไสบุมื้อนี้คือบ่เห็นกระรอกน้อย กลับเข้าสู่โหมด โอ้ย โอ้ย กินพริก กินพริก กินกระเทียมพี่น้องเอ้ย มดดำก็หลายๆ เด้นี่ เจ้าว่า เอาให้ชุ่มเลย อันนี้ต้นบักพริกหวานข้อยนั่น หอยทากมาลอยกินหน่วยจ้อย ไปเฮ็ดผู้เดียวดอก ให้เบิ่งพี่น้อง มดดิ้นทุรนทุราย ตายอีหลีพี่น้อง มดตาย แต่ว่าบ่รู้ว่าเพลี้ยสิตายบ่น่ะ เห็นบ่ มดดิ้นกระเดวกระเดวกระเดวอยู่นี่ อยู่ยอดบักพริกนี่ เนี่ย เข้าไปใกล้โพดหมู่เจ้า <coughs> ขอโทษจ้า <laughs> เข้าไปใกล้โพดหมู่เจ้าแนมสิบ่เห็นนี่ เห็นบ่ นี่ มดดิ้นกระเดวกระเดวอยู่ตรงนี้ นี่ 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 เออ ตายอีหลี มดน่ะตาย แต่ว่าเพลี้ยมันสิตายข้อยบ่ มดน่ะตายพี่น้อง เบิ่งแหน่ หมู่เจ้าเบิ่งสภาพบักพริกข้อย โอ้ย ตอนนี้กลิ่นพริกกลิ่นกระเทียมคละคลุ้งไปทั่วสวนเลยตอนนี้ คลิปนี้ยาวแหน่จักหน่อยเด้อพี่น้องเด้อ พาหมู่เจ้าเฮ็ดหลายอย่างหลายแนวบ่ได้กินจ้ะคลิปนี้ ตายอีหลีจ้ะ มดนี่ ตายอีหลี ตายอีหลี เห็นบ่นี่ นี่ กำลังไต่หนี กำลังทุรนทุราย พาเบิ่งแบล็คเบอร์รี่กำลังแตกยอดใหม่พี่น้องนี่ เห็นบ่ กำลังแทงแตกยอดใหม่ขึ้นมา โอ้ ดีใจ สิได้กินอยู่เด้อ บักแบล็คเบอร์รี่ข้อยเด้อ นี่เห็นบ่ กำลังแตกยอดใหม่ขึ้นมาพี่น้อง ว้าย ดีใจเด้ แน่ มีศัตรูมาอีกแล้ว มีศัตรูมารังแกอีกแล้ว ตั๊กแตนมันหันบินหนีตับบัดหนึ่ง มันดีดขาหนี เอ้ย ดีใจเด้ สิได้เก็บอยู่เด้อ แบล็คเบอร์รี่เด้อ แตกยอดใหม่แล้วเด้อ นี่ เห็นบ่พุ้น เห็นบ่พุ้น ยอดใหม่เพิ่นพุ้น ยอดใหม่เพิ่นกำลังขึ้นพุ้น เห็นบ่ 10 นิ้วอันคูลูคิริ ได้เวลาอำลาพาจากกะเด้บัดนี้ สตรอเบอรี่กะ สตรอเบอรี่กะ สิได้กินหน่วยบ่ สตรอเบอรี่ก็ได้ ไปละบัดนี้ โดนแล้วคลิปนี้ ขอบคุณพี่น้องเบิดสู่ผู้สู่คนหลายๆ บาดรุ่นสิมาเฮ็ดวิธีแก้ใบบักหุ่งเหลืองนี่ นี่ ข้อยเห็นวิธีแก้แล้ว นี่ เออ เดี๋ยวข้อยสิไปเฮ็ดตามเขาเจ้า ไปลอยสูตรเขาเจ้ามา โอ้โห ผู้ใดเฮ็ดขนมมาเอาเด้อนี่ อยู่เฮือนข้อยบักหลายหนึ่งนี่ เฮ็ดขนมเฮ็ดน้ำดอกอัญชันนี่ เนี่ย เยอะแยะ ไปละจ้า ขอบคุณพี่น้องเบิดสู่ผู้สู่คนหลายๆ ขอบคุณอีหลีหลอ ขอบคุณกะด้อกะเดี้ย ปลอดโรคปลอดภัย ปลอดโควิด-19 รวยรวยรวย เฮงเฮงเฮง ถูกลอตเตอรี่รางวัลที่ 1 ผู้ใดเข้ามาเบิ่งคลิป <laughs> ไปแล้ว บ๊ายบาย